สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกๆคน พบกับครูต่ายกับวิชาคณิตศาสตร์กันอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงที่แล้วเด็กๆได้เรียนรู้ในเรื่องของการลบ โดยใช้เส้นจำนวนกันไปแล้วนะคะ เด็กๆเข้าใจกันหรือเปล่าคะทำกันได้ใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ในเรื่องของการลบเราสามารถลบได้หลายวิธีนะคะ เช่น การลบโดยการวาดรูปและหักออก การลบโดยวิธีการนับถอยหลัง หรือนับย้อน และการลบโดยใช้เส้นจำนวนค่ะ ในวันนี้เราจะมาทำแบบทดสอบในเรื่องของการลบกันนะคะ ทั้งนี้เพื่อเก็บคะแนน 10 คะแนน โดยนักเรียนจะใช้วิธีไหนก็ได้ เพื่อให้ได้คำตอบที่ถูกต้องที่สุด ให้นักเรียนเปิดข้อสอบจากลิงก์ด้านล่างนะคะ เขียนชื่อ และนามสกุลเลขที่ชั้นให้เรียบร้อย และคิดแต่ละข้อให้ดีๆนะคะ เพราะส่งคำตอบได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น หวังว่านักเรียนทุกคนจะได้คะแนนเต็ม 10 คะแนนทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ